หากใครกังวลเรื่องความสะอาดต้องสั่งทุเรียนของ Wel-B เนื่องจากเป็นทุเรียนที่ผ่านการปอกและบรรจุจากโรงงานที่มีมาตรฐานควบคุมคุณภาพทุกขั้นตอนพนักงานสวมใส่อุปกรณ์ป้องกันทุกชนิดส่วนรสชาตินั้นผู้จำหน่ายรับประกันว่ามีการคัดสรรมาเป็นพิเศษเลือกที่แก่จัดและสุกกำลังดีพร้อมการันตีหากอ่อนหรือไส้ซึมสามารถเปลี่ยนคืนได้ตามเงื่อนไขของทางร้านสำหรับการกระจายในเขตกรุงเทพมหานครจัดส่งตามวันที่ระบุได้ทันที ส่วนต่างจังหวัดใช้เวลาสองค่ะ หากว่าใครต้องการความแน่นอนของระดับความสุกและลักษณะของเนื้อทุเรียนตามความชอบทั้งแบบแข็งแบบกรอบนอกนุ่มในหรือจะเป็นแบบนุ่มนิ่มหอมกลิ่นทุเรียนชัดเจนควรเลือกสั่งทุเรียนแบบแกะเนื้อจากร้านนี้ เนื่องจากมีลูกค้าจำนวนมากยืนยันถึงคุณภาพของทุเรียนว่าได้ตามที่ระบุไม่มีผิดรสชาติได้มาตรฐานมีทั้งความหวานมันหอมเนื้อทุเรียนละเอียดสีเหลืองนวลทานอร่อยเลือกสั่งได้ตั้งแต่สามร้อยกรัมจนถึงหนึ่งกิโลกรัมต่อกล่องค่ะ สำหรับผู้ที่ต้องการทานได้ทันทีไม่ต้องลุ้นและไม่ต้องปอกเองให้ลำบากพร้อมกับสามารถเลือกเนื้อทุเรียนแบบที่ชอบได้ไม่ว่าจะเป็นแบบสุกกำลังดีหรือเนื้อทุเรียนแบบกรอบนอกนุ่มในซึ่งทางร้านจำหน่ายเริ่มต้นที่ห้าร้อยกรัมด้วยการขนส่งแบบควบคุมอุณหภูมิทำให้ผู้ซื้อได้รับสินค้าสดใหม่ไม่เสียหายจากอากาศที่เปลี่ยนแปลง และเนื่องจากร้านเป็นตัวแทนจำหน่ายจึงมีข้อดีที่ความหลากหลายของทุเรียนที่มาจากแหล่งต่างๆค่ะ ทางร้านจัดจำหน่ายให้สั่งเริ่มต้นที่สองกิโลกรัมด้วยการคัดเลือกลูกที่เหมาะสมจนครบตามน้ำหนักที่ลูกค้าสั่ง พร้อมกันนี้ทางร้านยังได้ให้คำแนะนำต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อผู้ซื้อจนเป็นที่น่าเชื่อถือของลูกค้าและกลับมาซื้อซ้ำเป็นจำนวนมาก การสั่งซื้อทุเรียนโดยให้ทางร้านส่งมาทั้งลูกแบบนี้ผู้ซื้อจะต้องปอกด้วยตนเองซึ่งต้องอาศัยความสามารถในการปอกอยู่บ้างไม่เช่นนั้นแล้วอาจจะทำให้เนื้อทุเรียนเสียหายได้ก่อนสั่งซื้อจึงต้องมั่นใจว่าสามารถปอกด้วยตัวเองได้ ทุเรียนหมอนทองเนื้อนวลละเอียดเมล็ดเล็กกลิ่นหอมรสชาติหวานมันมีทั้งแบบกรอบนอกนุ่มในหรือเนื้อนุ่มปลาร้าขายแบบชั่งเนื้อล้วนคิดราคาเป็นขีดสำหรับใครที่ไม่ถนัดปอกทุเรียนหรือต้องการทานทันทีสั่งออนไลน์กับร้านนี้ไม่มีผิดหวังซึ่งทางร้านมีบริการส่งหลายแบบสำหรับลูกค้าในกรุงเทพมหานครสามารถสั่งผ่านแอป Delivery จัดส่งโดยโรเดอร์ส่วนลูกค้าต่างจังหวัดส่งโดย Kerry Same Day ได้รับสินค้าภายในหนึ่งวันค่ะ ทางสวนจำหน่ายเริ่มต้นเพียงสามขีดเท่านั้นเหมาะสำหรับคนที่ชอบทานในปริมาณพอดีหรือต้องการทานคนเดียวสามารถสั่งกับที่นี่ได้ พร้อมกันนี้ยังได้มอบความสะดวกยิ่งขึ้นด้วยการขายแบบแกะเนื้อพร้อมจัดส่งให้ด้วยขนส่งแบบควบคุมอุณหภูมิถึงมือผู้รับภายในหนึ่งวันทานอร่อยไม่ต้องคอยนานแม้อยู่ต่างจังหวัด แต่ทั้งนี้เนื่องจากทุเรียนอาจจะไม่ได้สุกพร้อมส่งทันทีและมีลูกค้าสั่งจำนวนมากต้องรอตามคิวซึ่งทางร้านระบุว่าไม่เกินสองวันค่ะ ทุเรียนหมอนทองลูกเล็กกำลังพอดี เปลือกบางพูใหญ่เมล็ดเล็กตัดใหม่จากสวนจันทบุรีส่งตรงให้ลูกค้าแบบวันต่อวัน รสชาติจึงเป็นที่ถูกใจใครสั่งไปก็ไม่ผิดหวัง แต่ลักษณะการขายจะมีความแตกต่างจากสวนอื่น เนื่องจากสวนนี้ขายแบบเหมาเป็นลูก ราคาลูกละ สี่ร้อยยี่สิบ บาท โดยมีขนาดน้ำหนักเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สอง กิโลกรัมต่อลูก ซึ่งก็ถือเป็นราคาตามท้องตลาดโดยปกติไม่ได้ถูกหรือว่าแพงกว่า สำหรับผู้ต้องการทุเรียนปอกด้วยตนเองต้องสั่งที่นี่ค่ะ ใครที่ชื่นชอบการทานทุเรียนแบบปอกสดหรือปอกด้วยตนเอง สามารถสั่งให้ทางร้านส่งแบบลูกได้ ซึ่งมีข้อดีคือไม่ต้องคอยกังวลว่าทุเรียนจะได้รับความบอบช้ำจากการขนส่งและได้เนื้อทุเรียนที่มีความสดใหม่มากกว่า ทั้งนี้ทางร้านได้มีการรับประกันสินค้า หากได้รับทุเรียนอ่อนสามารถเคลมได้ อย่างไรก็ตามการส่งทั้งลูกนั้นไม่ว่าจะผ่านการคัดเลือกอย่างพิพิถันจากทางร้านมากเพียงใด โอกาสที่ทุเรียนจะไม่ได้คุณภาพยังคงเกิดขึ้นได้เสมอค่ะ เป็นอีกร้านที่ได้รับความเชื่อถือจากผู้สั่งจำนวนมาก เนื่องจากมีการรับประกันรสชาติหวานมันกรอบนอกนุ่มในของจริง หากทุเรียนหมอนทองที่ได้รับไปมีรสชาติจืดเนื่องจากเป็นทุเรียนอ่อนผู้ขายยินดีให้เคลม นอกจากนี้ทางร้านยังมีบริการส่งด้วย Inter Express แบบแช่เย็นสามารถควบคุมอุณหภูมิได้ ทำให้ลูกค้าได้รับสินค้าที่คงคุณภาพสดใหม่ แต่มีเงื่อนไขระบุไว้ว่าห้ามสั่งเกินออเดอร์ละ สอง กิโลกรัม หากต้องการมากกว่านั้นต้องเปิดบิลใหม่ค่ะ ทางสวนจะรอให้ทุเรียนแก่จัดตามธรรมชาติบนต้น แล้วจึงค่อยตัดขายลูกค้าจะได้ทุเรียนที่มีรสชาติหวานมันหอมอร่อยเป็นพิเศษ แต่ลักษณะภายนอกของลูกอาจจะมีตำหนิจากธรรมชาติอยู่บ้าง แต่ทางสวนมีการรับประกันสินค้าหากได้ทุเรียนที่ไม่ได้มาตรฐานสามารถเคลมได้ ภายใต้เงื่อนไขที่ว่าจะต้องถ่ายวิดีโอขณะเปิดกล่องพัสดุ และจะต้องไม่ผ่าทุเรียนทั้งลูก อาจจะต้องใช้วิธีเจาะเปลือกเป็นสามเหลี่ยมเพื่อดูลักษณะของเนื้อทุเรียนค่ะ
คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด